สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ Rung Tips มีเมนูข้าวผัดกิมจิไข่ดาวมาฝากทุกคนค่ะ กิมจิก็เป็นผักดองสไตล์เกาหลีนะคะ รสชาติก็จะเค็มๆแล้วก็อมเปรี้ยวค่ะ นำมาทำข้าวผัดคู่กับเบคอนอร่อยมากๆเลยนะคะ อันดับแรกเรานำเบคอนมาหั่นให้ชิ้นเล็กลงค่ะ เราจะใช้เบคอน 100 กรัมนะคะ ในส่วนของต้นหอมก็จะใช้ 5 ต้นค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำมาหั่นให้เป็นท่อนสั้นๆนะคะ กิมจิ 180 กรัมนะคะ นำมาบีบน้ำออกให้หมดค่ะ เราจะใช้แต่เนื้อผักนะคะ เสร็จแล้วเราก็หั่นให้ชิ้นเล็กลงค่ะ เรามาเตรียมน้ำซอสสำหรับผัดข้าวกันนะคะ ใช้ซอสถั่วเหลืองครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสฝาเหลืองครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันงาครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำผึ้งครึ่งช้อนโต๊ะ และอันดับสุดท้ายก็กระเทียมสับละเอียดนะคะ 1 กลีบใหญ่ค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันแล้วเราก็มาทำข้าวผัดกันเลยนะคะ นำกระทะตั้งไฟใส่น้ำมันมะพร้าวหรือน้ำมันปรุงอาหารชนิดอื่นที่ใช้อยู่นะคะ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ พอน้ำมันร้อนเราก็ใส่เบคอนลงในกระทะนะคะ คนเบคอนให้ทั่วสักครู่หนึ่งค่ะ จากนั้นก็ใส่กิมจิลงผัดค่ะ ผัดกิมจิกับเบคอนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็ตอกไข่ใส่1ฟองค่ะ ตีไข่ให้แตกนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ข้าวสุก2ถ้วยตวงค่ะ ถ้าต้องการให้ข้าวผัดเม็ดสวยนะคะ ก็ใช้ข้าวสุกค้างคืนค่ะ หรือที่เรียกว่าข้าวเย็นนะคะ หรือว่าข้าวที่แช่ในตู้เย็นค่ะ เวลานำมาผัดเม็ดข้าวก็จะสวยค่ะ ผัดข้าวกับส่วนผสมในกระทะให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราก็ปรุงรสด้วยซอสสำหรับข้าวผัดที่เราเตรียมไว้นะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน แล้วก็ผัดต่ออีก 2-3 นาทีค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ต้นหอมนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็ปิดเตาได้เลยค่ะ โรยงาขาวลงในกระทะข้าวผัดแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ หรือว่าจะโรยตอนเสิร์ฟก็ได้ค่ะ ตอนนี้เราก็มาทำไข่ดาวกันนะคะ ข้าวผัดกิมจิและไข่ดาวเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ และพบกันใหม่ในเมนูต่อไปค่ะ